ธรรมชาติสวยงามเสมอ นี่ไงเป็นไง ดูเลย โอ้โห อุ้ย นี่ไงอุ้ยไม่เล็กนะครับเนี่ย มาอุ้ย ยัง นี่ไง ตรงนี้คลองหนึ่งนู่น ตรงนี้คลองหนึ่งสามแยก พอดี จุดสามแยกนี้นะครับ แล้วก็ตกเป็นไม้ตายตะกั่วเบาเพราะน้ำตื้นมาก ดีนะครับแบบนี้ตรงนี้หายากนะ
นี่ไง
โอ้ย สายแบบนี้เข้าช่วงเย็นนะครับตอนนี้มาประมาณสี่โมงกว่าแล้ว จะบอกว่าเป็นดงปลานิลเลยก็ได้นะครับแต่ว่าไซส์ใหญ่ก็จะต้องต้องหาเรื่อยๆนะครับที่นี่ต้องเป็นไม้ตายเบาเท่านั้นนะครับห้าม
อืม
balance ไม่ได้เลยไม้ตายหนักก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ทันไม้ตายเบาแน่นอนนะครับ
อุ้ย อืมโอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ต้องตักแน่เลย
อุ้ย สิบโมงกว่านะครับสิบโมงเช้านิดๆวันนี้ไปเลาะคลองกันนะครับ เอ่อพอดีเจอหมายคลองแห่งหนึ่ง นะครับซึ่ง จะเป็นแบบทางโค้งอ่ะแต่ผมยังไม่เคยไปนะเจอเขาโพสต์กันในกลุ่มนะครับซึ่งมันเป็นหมายที่สวยพอสมควรนะ คลองไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่แถวบางเลน ไม่รู้ว่าชื่อคลองอะไร เอ่อมันจะเป็นทางโค้งๆอ่ะนะครับซึ่งก็ดูดูน่าตกดี เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็น่าตกไหมตกได้ไหมถ้าตกไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยวนหาหมายแถวๆนั้นอีกทีหนึ่ง โอเค เรามาถึงหมายนะครับก็จะเป็นทางที่อย่างที่บอก ตรงนี้คลองหนึ่งนะครับ นู่น นะครับคลองหนึ่ง ตรงนี้คลองหนึ่งจุดนี้จะเป็น จุดของสามแยก พอดี คลองนี้ชื่อว่าคลองคลองบัวนะครับคลองบัวเมื่อกี้ดูเห็นใน จี พี เอส ละ สิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ก็คือว่าคลองเนี่ยมันมันไม่ใหญ่มันเล็กนะครับ ทั้งสามทั้งสามคลองแหละ คือการที่คนจะลงไปจับไปหว่านเนี่ยมันง่ายมาก แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ตกยากพอสมควรไม่มีปลาขึ้นนะนะครับ แล้วเดี๋ยว วัดระดับน้ำก็จะรู้ว่าเป็นยังไง นะครับ ก็ไม่เป็นไรในเมื่อมาถึงแล้วก็เราก็ตกเลย วันนี้ไม่มีคนด้วยสบายตลิ่งสูงหน่อยไม่เป็นไรมี ไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวยังไงก็ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็น่าจะตกเลยนะครับ ไป น้ำ ประมาณเมตรเดียวนะเมตรเดียวนะครับน้ำตื้นมากคาดว่าน่าจะมีคนมาดักมาจับมาหว่านเยอะได้เลยอะ แต่ไม่เป็นไร อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งขอแค่วันนี้ไม่มีใครมาหว่านก็โอเคแล้วนะครับไม่มีใครมาจับก็พอแล้ว เราใช้ระยะห้าเมตรสี่นะครับซึ่งก็จะยืดออกไปได้เก้าเมตรเลยนะ ก็เกือบไม่ถึงกลางแต่ก็ประมาณ ค่อนๆ ครึ่งหนึ่งของกลางกลางจุดสามแยกนี้นะครับ แล้วก็ตกเป็นไม้ตายตะกั่วเบาเพราะน้ำตื้นมาก อ่าไม้ตายตะกั่วเบาก็ อี พี ที่แปดสิบแปดนะครับ YouTube ไปดูดูวิธีการตกได้นะครับโอเคชิงก็เนี่ยแค่เนี้ย นะครับไป เดี๋ยวไปเริ่มตกกันเลย
นี่ test กล้องนะครับ test กล้อง
เราไม่ได้สูงขนาดนี้เดี๋ยวปรับลงมาหน่อยนะครับ โอเคหมายที่หนึ่งลุยเลยนะครับ นี่หมายที่หนึ่งนะครับ เปลี่ยน โอเคหมายที่สอง เฮ้ยมีอาการไหมเฮ้ยเหมือนจะมีอาการเนาะใช่ไหม หรือว่ามันเด้งขึ้นเฉยๆอ่ะลองก่อนนะครับ อ่ะมืออาการใช่ไหม มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ารอจมกับถอนนะครับ อาการตอกจะไม่มีนะเพราะว่าไม่ใช่ balance นะครับ อ่ามีอาการนะใช่ มันเหมือนกับว่าเป็นปลาเล็กอ่ะ เฮ้ยถอนแล้ว โอ้ย เฮ้ย ไม่ทันนะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เผลอ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงนะครับ ไปเริ่มตกกัน ไม้ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
อุ้ย นี่ไงอุ้ยมันเล็กนะครับเนี่ยอุ้ย เลย โอเค โอเคแต้มแรกมาแล้วนะครับเอ้ยไซส์สวยนะ ถือว่าดีนะครับแบบนี้ตรงนี้หายากนะ โอ้ย <laughs> ไปแล้วโอ้เสียดายมาก จากการที่มันดิ้นเมื่อกี้แล้วมันหลุดลงน้ำเลยเนี่ย รู้เลยนะครับว่าปลาตรงเนี้ย อ่ามันก็มีแรงมันมีแรงนะ มันไม่ได้แบบว่าช้าๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็โอเคนะครับหายากนะคลองที่ไม่ใหญ่แล้วก็ น้ำเขาไม่ค่อยไหล ที่ปลาจะมีแรงแบบนี้นะผมเดาที่แรกมองดูแล้วเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยสะอาดไง นะครับแต่ก็ถือว่าโอเค ปลาตะเพียนไซส์สวยแล้วก็ดิ้นแรงแล้วก็กินง่ายนะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างอีกนะครับ ตะเพียนมีแน่นอนแล้วล่ะนะครับเป้าหมายลุยตะเพียนอย่างเดียวถ้ามีตะปานินด้วยก็ยิ่งดีนะครับไป นะมีอากาศมีอากาศนะครับ มีตะเพียนก็ต้องระวังระวังว่ามันจะถอนอุ้ย ได้แล้ว สวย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  โอ้มีแรงอุ้ย ปลานิล โอ้โหปลานิลปลานิล เนี่ยตะเพียนแล้วปลานิลนะครับปลานิล อีเอ๊ะ โอเค กินไม่เข้าไปแต่ตัวเล็ก อืมไงโอ้ถอนสวยนะครับถอนนิดเดียว เอาเลย นี่ นะครับสวย น่าจะเป็นปลานิล นี่ อืมถอนนิดหน่อยแล้ว อุ้ย ถอนเลยเหรอวะ ปลาตะเพียนป่ะ เอาเลยไหม ใจเย็นก่อนนะครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบ อยากตก balance มากเลย แต่น้ำมันตื้นเกินไป มีฟองขึ้นด้วยนะเห็นไหมเห็นไหม วัดดูแล้ว เดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย ยัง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  ทนไม่ไหวแล้ว แก้เหยื่อหน่อยนะครับให้เหยื่อมันอ่อนลงหน่อย เผื่อมันจะกินง่ายขึ้นนะครับเพราะเมื่อกี้มันกินเหมือนกับว่ามันกินยาก หนึ่งแก้เหยื่อสองเปลี่ยนตะขอนะครับ อ่ะให้เหยื่อมันกินเข้าง่ายๆเลย ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับ โอเค สรุปแล้วแหละว่าตะขอมันใหญ่ ผสมน้ำเข้าไปเนี่ยเหมือนจะกินง่ายขึ้นหน่อยนะนะครับแต่ว่าก็ยังกินไม่เข้า ก็คาดว่าน่าจะเป็นปลาเล็กแหละ มีอยู่สองวิธีคือเปลี่ยนตะขอเบอร์สามอ่ะเราก็จะได้ตัวมันง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ แต่คือผมอยากจะแบบนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเจอไซส์ใหญ่ขึ้นอ่ะ มันง้างไงง้างง่ายมากนะครับ ศูนย์จุดสาม อ่ะ ง้างง่ายมากๆไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรหรอกยี่ห้อไหนก็ง้างง่าย ถึงจะหมดละ แพงเนี่ยแต่ผมไม่ใช้ไง <laughs> ผมว่ามันเปลือง เอาแบบนี้ก่อนเผื่อเจอไซส์ใหญ่นะครับมันมีปลาขึ้นเรื่อยๆนะไป เฮ้ยถอนเลยอ่ะ นี่ไงอุ้ย โอ้ โอ้ยโดนนะเนี่ย โอ้ยถอนสวยเด้อ อืม ถอนสวย โอเคใช้ประมาณนี้ โดนอุ้ย อืม อุ้ย <laughs> ได้ได้ได้ หลุดหลุดมือ ได้ เออถอนซะสวยเลยว่าหลุดมืออีก เออ อีกแล้ว เออ โอเค อืมนี่ไง สวย ถอนสวย ไซส์เล็ก แต่ก็ถอนได้นะครับ เสร็จ โอ้ย ไม่เสร็จ โดน โอ้ ตัวนี้มีไซส์ด้วยครับ โอ้โห บิดขึ้นมาเลย <laughs> อ่ะ สวย ดอกนี้สวย เสร็จ โอ้ย ถอนขนาดนี้ เรียบร้อย ตัวนี้มีไซส์หน่อยนึง อุ้ย สองตัว ไม่ใช่ ตัวเดียว ตัวเดียว มีไซส์ สวย ตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ ดี ฝ่ามือ ฝ่ามือ ไปแล้ว แก้ว ยกยอ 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 ได้ไหม โอ้ ได้นะ สวย ไม่มีตัด บินอย่างเดียว พูดถึง storyboard อยู่นะ ลืมไปว่าต้องถ่ายแบบนี้ อุ้ย อืม โอ้ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ต้องตักแน่เลย ไม่ต้องตัก ขึ้นมาเลย ตะเพียนไซส์สวย โอ้ ดูดูดูลม นี่ ขึ้นอยู่นานนะตัวนี้ขึ้นอยู่นานอยากได้ตัวนี้แหละ ดูละครเยอะไงช่วงนี้ต้องอยากกินตะเพียน นะครับ ตัวนี้เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามแล้วนะครับ โอเคลุยกันต่อ ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ อืมตัวนี้มีแรงนี่เกี่ยวท้องไม่ไม่ได้เกี่ยวท้องนะครับเกี่ยวปากนะครับ อืมตัวนี้มีแรงครับตัวนี้ตัวอะไรครับอู้ เฮ้ยตัวไม่เล็กนะอู้ปลานิลไซส์ใหญ่ นี่ครับเรามี สวิงเตรียมพร้อมมา มาโอ้ย โอ้แรงเยอะแรงเยอะ สวิงก็สั้นไปวันนี้ เฮ้ยยัง โอ้ย แรงเยอะ โอเคเรียบร้อย โอ้ตัวนี้นี่ใหญ่สุดนี้ โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งกล้องแล้วเนี่ย ถ่ายรูปแบบปลาตัวใหญ่ อ่าเดี๋ยวจะได้เอาไปทำหน้าปกนะครับ เอ๊ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอดีไงเป็นไง เอาอีกรอบหนึ่ง บินขึ้นมาเลยครับ มาอีกมาอีก ต่อนะครับต่อนะครับ สายแบบนี้เข้าช่วงเย็นนะครับตอนนี้มาประมาณสี่โมงกว่าแล้ว แรงดีนะ ปลาตรงนี้แรงดีนะ ไม่ใหญ่แต่ซิ่งมาก อืมเอียงขนาดนี้ อุ้ยปลาตะเพียนแน่นอน ใช่ไหม ยกขึ้นมาเลยใช่ เป้าหมายของเราวันนี้ โอเคนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ใกล้ๆห้าโมงนะครับอีกสิบเจ็ดนาที หมายคลองนะครับ ที่ไม่ลึกมากแต่กลายเป็นว่า น่าตกเฉยนะครับคือกินกินทั้งวันอะ
ไซส์ดีตัวนี้
กินทุกไม้เลยนะครับตรงเนี้ย
ดึงขึ้นมา
ถือว่าดีมากวันนี้ก็ถือว่าหมานมากเลยนะ จะบอกว่าเป็นดงปลานิลเลยก็ได้นะครับแต่ว่าไซส์ใหญ่ก็จะต้องต้องหาเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ต้องเป็น ไม้ไต่เบาเท่านั้นนะครับถ้า balance ไม่ได้เลย ไม้ไต่หนักก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ทันไม้ไต่เบาแน่นอนนะครับ เอ่อระยะห้าสี่นะกำลังดีเกือบถึงกลางบ่อนะครับเกือบถึงกลางบ่อ คืออีกสักประมาณสองเมตรก็ถึงกลางบ่อแล้วอะนะครับ ถ้าเราใช้หกเมตรเจ็ดเมตรก็จะถึงกลางเลยแต่ถ้าถ้าสี่พอนะครับวัดแขนเดียวสบาย แต่ถ้าสี่ห้าสามหกเนี่ยไม่รู้นะอาจจะยากหน่อย นะครับเพราะปลามันอยู่กลางกลางคือจุดรวมของสาม สามเส้นทางสามแยกนะครับโอเค ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาคุยกันเดี๋ยวผมส่งงาน ไม่รู้กี่ตัวนะผมว่าน่าจะมีสามสิบขึ้นนะ แต่ผมไม่สนใจหรอกเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าสนุกก็พอนะครับนะ ส่งงาน